โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาทำต่อเกี่ยวกับรถ1:16นะครับ ก็จะเป็นตัว คอนเซปต์คือ Toy to RC นะครับ ก็แปลงรถจากของเล่นเป็น RC นะ ก็จากที่ลงล่าสุดไปก็คือผมติดตั้ง servo ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราได้ speed control มานะครับ วาง speed ไปเรียบร้อยพร้อมกับตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นของ Surpass นะครับ ก็จะเป็น brushless นะครับ สเปคก็จะเป็น 2430 นะครับ ขนาดของมอเตอร์ ก็จะเป็น 5,800 kV นะครับ เป็นแบบไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวเวลาเราซื้อมามันจะมีคู่มือให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีสเปคบอกนะครับ เราก็ดูว่ามอเตอร์เรา kV เท่าไหร่นะ สเปคตัวไหนนะครับ มันคือ 2430 อย่างนี้นะครับ ก็ดูสเปคนะครับ เอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ข้างบนตัวนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งมอเตอร์นะครับ มันจะมีจุดยึด คือมอเตอร์มันจะมีจุดยึดสำหรับน็อต M3 กับ M2.5 นะครับ ใช้ให้ถูกต้องนะ ใส่ไม่ดีปีนเกลียวนะครับ อ่ะ servo ที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ JX นะครับ ตัวเบอร์น่าจะเป็นตัวนี้ PDI 1181 MG นะครับ ทีนี้พอเราติดตั้งไปแล้วนะครับ จุดติดตั้งก็คือเราใช้ ESC เนี่ยนะครับ ติดบริเวณตรงใกล้จุด servo แล้วก็เอา receive ไปไว้ท้ายรถนะครับ เพราะว่ามันติดในเรื่องของ body คือ body เวลาเราประกบแล้วถ้าเราจัดวางไม่ดีเนี่ย body มันติด เนื่องจากมันเป็น body แข็งนะครับ ไม่ใช่ body ใส เห็นไหมมันก็มีชิ้นส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ นั้นเวลาติดไปมันก็จะไม่พอดี เราก็ต้องวางจุดให้มันเนียนสุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับนะเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น ทีนี้แบตเตอรี่ผมใช้เป็น 900 มิลลิแอมนะครับ 7.4V LiPo ติดไปใต้นี้นะครับ มันเลอะฝุ่นนิดนึงเพราะว่าผมไป test มาเรียบร้อยแล้ว พอเราสวิตช์ก็คืออยู่ตรงนี้ที่เดิมเลยนะครับตำแหน่งเดิมเลย เราเอาฝาสวิตช์ตรงสีฟ้าเนี่ยครับ กับตัวสวิตช์แยกออกจากกัน ผมเอาฝาเก็บไว้ด้านนี้ในนี้ แล้วก็เอาสวิตช์มายึดด้านนี้นะครับ มันก็จะมาโผล่ใต้ท้องรถตำแหน่งเดิมของตัวรถเลยนะ ก็เหมือนรถ original เลยเดิมๆเลยนะ ทีนี้พอเราเอาไปเล่นปุ๊บ มันจะมีปัญหาก็คือ วงเลี้ยว ตัววงเลี้ยวเนี่ยมันจะติดตัวซุ้มนะครับเวลาเราเลี้ยวแล้วเนี่ยเลี้ยวเยอะเนี่ยคือตัวนี้มันอาจจะออกแบบมาเป็นทอยเนี่ยมันก็เลยจะเลี้ยวค่อนข้างน้อยวงมันแคบ ไม่ใช่แคบโทษทีวงเลี้ยวมันกว้างนะครับก็คือมันเลี้ยวได้นิดเดียวทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยมันต้องมีระยะเยอะมันจะหักเลี้ยวเยอะๆไม่ได้ ถ้าเป็นตัว ทอยของเดิมนะครับทีนี้เราทำบรรลุ RC แล้วเนี่ยมันสามารถชักเลี้ยวเยอะได้แต่พอเลี้ยวเยอะเสร็จปุ๊บเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะมาติดตัวซุ้มล้อทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาเลยตรงซุ้มล้อตรงนี้ วิธีการแก้ไขคือง่ายสุดคือเราต้องผ่าซุ้มล้อทิ้งเลยนะครับ ตัดซุ้มล้อออก เพื่อให้มันเลี้ยวแล้วเนี่ยยางมันไม่เข้าไปชนด้านในซุ้มนะครับ เพราะเวลาเราเลี้ยวเยอะปุ๊บเนี่ยมันเข้าไปติดรถมันจะเลี้ยวไม่ได้ อันนี้ปัญหาเรื่องเลี้ยวนะครับเรื่องแรก เรื่องสอง คือยางนะครับยางเดิมเนี่ยที่ให้มาครับมันไม่ได้ทากาวมาแล้วยางมันก็ไม่ได้เกาะถนนมาก นะครับวิ่งแล้วล้อแตกเลย คือ มันยางมันไม่ค่อยเกาะถนนแล้วมันเป็นระบบไดเรกก็คือเป็นต่อตรงเหมือนสปูนอะ ทำให้แบบเวลาเราวิ่งเนี่ยเรากดคันเร่งเยอะๆเนี่ยรถมันจะมีอาการหมุนนะครับ ก็อันเนี้ย แล้วข้างหลังมันไม่มีโช้คด้วย ข้างหน้ามันมีสปริง ข้างหลังไม่มี ทีนี้ถ้าเราจะแก้ เราคงต้องแก้คือให้อาจจะต้องเปลี่ยนล้อหลัง ให้ล้อหลังมันกว้าง หลักการเดียวกับรถกระป๋องคือให้ล้อหลังมันกว้างขึ้นอีกนิดนึง และล้อหน้าเนี่ยทำให้มันแคบลงนิดนึง มันก็จะช่วยแก้ไขอาการที่มันหมุนได้ แต่มันไม่ได้ 100% นะครับได้บ้างแต่ไม่ได้ 100% ก็นับตอนนี้ก็ถ้าไม่ซีเรียสอ่ะมันเล่นได้แล้วแหละ นะครับอาจจะต้องเก็บตรงนี้หน่อยมันจะได้เลี้ยวแล้วไม่มีปัญหา แต่ถ้าแบบวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะยังไม่ได้ครับมันยังติดปัญหาอยู่คือรถช่วงล่างมันไม่เกาะถนนเพราะว่ารถเวลาวิ่งแล้วมันกระดอน เพราะว่ามันไม่มีโช้คไม่มีอะไรช่วยซับแรงเลย ข้างหลังมันกระดอน ดังนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่ ทีนี้ล้อตัวนี้มันเป็นดุมหกเหลี่ยม แกะดู โอเค มันเป็นดุมหกเหลี่ยมครับเห็นไหม แต่มันค่อนข้างลึกนะแต่มันเป็นหกเหลี่ยมแหละ เราน่าจะ ใช้ ดุมของพวกรถเล็กๆกว่านี้เอ้ยเล็กประมาณไซส์นี้มาใส่ได้ของ RC ปกติ มันอยู่ราวๆน่าจะไม่8 มิลก็10 มิลน่ะ โอเค6 มิล เห็นไหม ดุม6 มิล6 มิลใส่ของอะไรได้บ้างเนี่ย ใส่ของอะไรได้บ้าง หายางยากอีกรุ่นนี้ ยางมันเป็นยางนิ่มนะครับก็คือยางเหมือน RC แหละนะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะไม่มียางใน ดูดิ ครับไม่มียางในครับก็เป็นยางนิ่มแบบ RC เนี่ยแหละ แต่มันไม่มียางใน ไม่รู้ความหนึบของยางด้วยถ้า traction ไม่รู้ช่วยได้ไหม แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องของเนี่ยแหละครับ ตัว ล้อหน้าเนี่ยมัน เลี้ยวแล้วมันติด ซุ้มนะเดี๋ยวเราก็ต้องแก้ไขอีกรอบหนึ่งก็คือ เจียซุ้มออกให้มันเลี้ยวแล้วมันไม่ติด ก็น่าจะ จบแค่นี้สำหรับคันนี้น่าจะจบแค่นี้ครับน่าจะทำแค่นี้แหละ ชุดเกียร์ไม่ได้ modify นะครับชุดเกียร์เดิมห้องเกียร์เดิมนะครับ เราแค่วางมอเตอร์ที่เป็น brushless ลงไปอย่างเดียว วางมอเตอร์ในนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกัน โอเค นี่ก็คือสภาพห้องเครื่องนะครับ อย่างที่บอกว่าห้องเครื่องเนี่ยยังทำไว้แบบเดิมๆอยู่ ไม่มีดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวดัดแปลงแหละ เพราะเรามีปาดฝา ใช่ เนื่องจากมอเตอร์เนี่ยของเดิมมันจะสั้น ตัวนี้มันยาวกว่านะครับ ก็ต้องปาดฝาในส่วนนี้ออก เพื่อให้มันมอเตอร์ตรงนี้มันมีที่ เวลาใส่ไปแล้วมันจะได้แบบไม่ติดกับฝานะครับ เราปาดฝาออกหน่อย แล้วก็ ตัวห้องเครื่องเนี่ยมันจะมีฝั่ง ยึดมอเตอร์อยู่นะครับ ทีนี้ของเดิมเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ เราก็เลยต้องทำการนี้น็อตตัวนี้นะครับ ยึดน็อตตัวนี้นะครับ กับตัวถัง แล้วก็มอเตอร์เข้าด้วยกันนะครับ ยึดตำแหน่งแค่จุดเดียว เพราะว่าเราใช้ ฝามอเตอร์เนี่ย ในการบังคับไม่ให้มันดิ้น ส่วนตัวนี้ บังคับไว้ไม่ให้มันทำการสไลด์ขึ้นลง นะครับ ไม่งั้นมันจะถอยหลังออกไปได้นะครับ ก็เรายึดมันไว้แบบนี้ ตัวเดียวเอาอยู่นะครับ ตำแหน่งก็เลยยังเป็นตำแหน่งเดิมๆ เกียร์ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ ใส่ก็ตามนี้เลยนะครับ ยึด ที่ในส่วนของเกียร์ไม่เราไปยุ่งกับมันเพราะว่า ตัวรถเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกียร์เนี่ยเขาใช้เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับ กี่พิษ เราไม่รู้ว่ามันเป็นพิษเป็นโมดูลอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าความเป็นเฟืองเนี่ยมันเฟืองหยาบเฟืองละเอียดแค่ไหน เฟืองหัวมอเตอร์ก็เป็นรู้แค่ว่าเฟืองหัวมอเตอร์มันเป็นหรือ pinion เนี่ยมัน8ฟันแต่มันเป็น8ฟันที่มันไม่ใช่8ฟันของมอเตอร์แบบ2มิลน่ะ ผมลองเอา8ฟันของมอเตอร์2มิลตัวที่เป็นไซส์130มาลองใส่ไม่ได้นะครับ ความหยาบของความโตของเฟืองคนละไซส์เลย สำหรับแนวนี้เนี่ยผมคงแนะนำให้ใช้เฟืองเดิมนะถ้ายังหาแบบ เฟืองที่เป็นอัตราทดอื่นไม่ได้นะครับ มันจะได้ไม่ยากเกินไปไม่วุ่นวายในการปรับแก้นะฮะ แล้วก็ยังคงมันจะได้คอนเซ็ปต์คือรถเดิมๆอยู่ เพราะว่าเรา โจทย์เราตั้งก็คือเราจะใช้ของเดิมเพิ่มเติมแค่เรื่องของระบบไฟนะครับผมขับเลี้ยวเนี่ยให้มันเป็นระบบของ RC แต่ว่าช่วงล่างหรือว่ารอย อะไหล่ที่เป็นพื้นฐานของตัวรถยังเป็นของทอยอยู่นะครับ ก็ยังเดิมๆอยู่ คือแค่ปรับให้มันใช้งานได้ดีขึ้น แค่นี้นะครับ อ่ะ คอนเซ็ปต์ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า complete แล้วนะครับอย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราแก้ซุ้มล้อซ้ายขวา แค่นี้อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรก็น่าจะใช้งานเล่นได้ตามปกติ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะตัดจบแค่นี้ครับแล้วก็สำหรับรถ1:16 Toy to RC ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วอย่างอื่นก็รถใช้งานเล่นได้ตามปกติแล้ว อ๋อระบบไฟแสงสว่างผมลืมบอกไป ไอตัวไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ยกับไฟท้ายเนี่ยนะครับ ผมลองต่อสายกระแสไฟเข้าไปแล้วอะ ใส่โหลดลงไปแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะไฟลิโพค่อนข้างจะแรงนะครับหลอด LED รุ่นเก่าแบบนี้มันเอาไม่อยู่ครับหลอดไหม้ ตอนนี้ก็เคยกลายเป็นว่ารถไม่มีไฟแล้วนะครับหลอดไฟผมตัดออกไปจากระบบแล้ว ก็คือเป็นรถเหมือนไม่มีหลอดไฟแล้วนะครับ ทั้งหน้าหลังเลย แต่โคมยังอยู่นะ ส่วนฟังก์ชันอื่นอย่างพวกประตูพวกเบาะ นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยเรายังมี แบบปกติดีอยู่นะครับเห็นไหม พวงมาลัยเบาะต่างๆยังมีอยู่นะ ถ้าคน ไม่ซีเรียสไม่ชอบ น้ำหนักเยอะก็เปลี่ยน body เอาไม่งั้นก็เอา body นี้ไปแกะ เอาชิ้นส่วนที่หนักๆไปพวกเบาะพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย แต่ถ้าแบบอยากให้แบบดูสวยงามอะไรเงี้ยก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ครับเล่นได้ แต่ต้องบอกเลยตอนเล่นนะประตูแม่งกระเพื่อมอย่างนี้เลยอะ ซ้ายขวาเลยอะ คือมันสะเทือนมากอะ ก็ซุ้มล้อมันติดนะเดี๋ยวต้องแก้ซุ้มล้อต่อ โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยืดเยื้อไปครับก็เอาสรุปสั้นๆก็คือที่เราเปลี่ยนก็จะเป็นมอเตอร์ speed servo เอาแบตเตอรี่เข้ามานะครับแล้วก็ดัดแปลงเรื่องของระบบเลี้ยวนะครับแล้วก็ระบบ เกียร์ข้างหลังเนี่ยเป็นเดิมๆอยู่แค่ยึดจุดมอเตอร์ เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเองแค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับงบคันนี้ก็ ถ้าไม่รวมตัวรถเนี่ย ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ พันนิดหน่อย พันนิดหน่อยก็จบครับ เพราะมันหนักจริงๆก็คือหนักเรื่องของมอเตอร์ speed servo ประมาณนั้นนะครับอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรมันไม่ได้มีอะไรนิดหนึ่งจุกจิกเยอะ มันมีแค่ servo เนี่ย servo กับ arm servo servo กับขา servo เนี่ยไอตัวเมาส์ servo ก็เร็วราวๆประมาณ 200-300 นะครับ มอเตอร์ก็300กว่าบาท speed ก็ประมาณ300กว่าบาท แบต LiPo ก้อนหนึ่งก็200กว่าบาท แค่นี้ถ้าคุณมีรีโมทอยู่แล้วก็แค่นี้ แต่ถ้าไม่มีรีโมทก็ต้องจัดรีโมทมาอีกชุดหนึ่งก็รีโมทก็ประมาณ 700-800 แล้วแต่รุ่นยี่ห้อครับแล้วแต่เลือกอ่ะ guideline ประมาณนี้ครับตัวเลขก็ไปบวกเอา ถ้ามีอะไรสนใจสอบถามอะไรก็ทักกันมาแล้วกันนะครับมีอะไรถามเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามเดี๋ยวเอาไว้ จบคันนี้เสร็จแล้วผมน่าจะมีโปรเจกต์กับ ตัวนี้ โอ้ยหนัก ก็คือเป็นทำ part ชิ้นส่วนนะครับจากแผ่น PVC นะ เดี๋ยวไงดูทีนึงว่ามันพอเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวคงต้องหาเวลานั่งทำเพราะว่าตัวนี้ได้พิมพ์เขียวมามันก็ไม่เสถียรเท่าไหร่ ไม่เป๊ะมันไม่เป๊ะแต่มันพอเป็น guideline ได้เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คลิปนี้จบเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณจริงครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ